วันนี้นะคะเมื่อเช้าเนี้ยบ่นว่าอยากกินแปะซะปลาก็ส่งรูป reference ไปให้พ่อ แล้วคราวนี้พ่อก็เลยจะกลับมาถึงบ้านก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็คือมีปลาเอยน้ำจิ้มก็คือตำเองใช่ไหมคะ
ทำเองครับ
น้ำจิ้มพ่อก็ตำเองนะคะ มีน้ำจุ้มน้ำจิ้มน้ำจุ่ม <laughs> มาจุ่มน้ำจิ้มมาจิ้มน้ำจุ่มมีน้ำจิ้มถั่วตัด แล้วก็มีน้ำจิ้มที่คล้ายๆแบบเป็นแบบพริกแห้งอะไรเงี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวลองกินดูมากินข้าวกันพอล้างมือยัง
ตั้งแล้ว
โอเคกินข้าวกันเถอะ ผักสลัดก็มีโอ้ยดีอ่ะ อุ้ยมีใบอันนี้ด้วย อันนี้คือพ่อเก็บข้างบ้านปะ
ใช่
อันนี้คือใบโหระพาที่ปลูกเองนะคะ เราชอบกินมันมากวันหนึ่งพ่อทำ อะไรให้กินนะ แกงคั่วหอย ใช่ไหมพ่อ
อืม
วันนั้นพ่อทำแกงคั่วหอยหอยอะไรหอยเชอรี่
มาเช็คที่
หอยเชอรี่หอยนา อร่อยมากคือ เอาไปใส่แล้วใบมีความหอมของ ใบชะพูอ่ะ บ้านเราเขาเรียกผักอะไรอ่ะ ใบชะพูอ่ะ
ผักอีเลิศ
ผักอีเลิศเหรอทำไมถึงเรียกอีเลิศนางเลิศไม่ได้เหรอพูดไม่เพอ
เอาไม่ เอาอันนี้ก็คือ
ภาษาถิ่น
ภาษาท้องถิ่นอีสานเขาเรียกผักอีเลิศ
อืม โอ้โหปลาตัวโตๆปลาตัวเท่าไหร่เนี่ยพ่อทำไมตัวใหญ่จัง
แปดสิบ
แปดสิบเหรอ พ่อใช้เวลาเตรียมกับข้าวนานไหมเนี่ย มื้อเย็นของลูกวันเนี้ย
ก็หนึ่งก็ตั้งแต่ห้าโมงกว่าๆอืมเตะมันก็เสร็จแล้วก็นั่งเล่นอยู่
ห้าโมงกว่าๆโอ้โห สุดยอด อุ้ย ผักหล่น ไป แล้วก็ใส่ตะไคร้ ใส่มะม่วงขอใช้มือนะ
เอาเลยอันนี้ก็คือ
แล้วก็ใส่พริก น้ำจิ้ม
ทำหลากหลายไงให้เลือกกินเอาไงใครอยากกินรสไหนก็
จัดได้เลย
จัดเลยเออจัดได้เลยไม่ไม่คุก
ไม่คลุก โอเค เดี๋ยวให้กล้องดูก่อน
อืม
นี่นะคะ ชิเรมน่ากินมากมาก โอ้กับข้าวรสมือพ่ออีกแล้ว อุ้ยคำใหญ่อะพ่อ มันทำไมหนังปลาติด
ใหญ่ไป
อืม อืม อร่อยต้องคู่กัน อืม
อืม
รู้สึกว่ามันมีความเป็นถั่วตัดอะ ใช่ไหม
โอตัด
พ่อตำถั่วตัดใส่เหรอ
ใช่
อืม เฮ้ยอร่อยอะน้ำจิ้มถั่วตัดอะ พ่อไม่ห่อเหรอ
นี่ก็ห่อ
ห่อไหม
ห่อนี่ไงเอานี่ใส่กินได้ไม่ต้องห่อละเอาอย่างนี้แหละ
<laughs> เทคนิคการกินของพ่อนะคะ แกจะเอาทุกอย่างมาคลุกรวมกันในจานเดียว แล้วก็กินเป็นเหมือนเป็นยำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราชอบแบบห่อ เป็น Korea style น้ำสไตล์ อร่อยมาก เอ้ยเมนูนี้ดีนะ คาบนี้หมดแพงเลยดิพ่อ
ก็ร้อยกว่าบาทนะ
อืม ถ้าซื้อก็เซตนี้ก็มีได้สองร้อยได้สามร้อยได้เลยนะ
โอ้ เกิน
เกินใช่ไหม
อืมปลาตัวกิโลอย่างเงี้ยอันนี้อย่างนั้นก็สองร้อยขึ้น
เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
เฉพาะเฉพาะปลาใช่ไหม
เนี่ยรวมชุดเนี่ยประมาณสามร้อยชุดละสามร้อยอ่ะ
โอ้โหจะทำกินเองเท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
ใช่เหรอดูของเยอะขนาดนี้
เอออันนี้ก็นี่ยี่สิบบาทเหลืออันนี้ก็รวมๆได้ก็ประมาณสิบกว่าบาท
<laughs>
อันนี้ก็สิบห้าบาท
อืม
ผักก็อันนี้ก็สิบบาทอันนี้ก็ผักเดิมก็ยี่สิบบาทอันนี้ก็เก็บเองอันนี้ก็ซื้อมาก็ยังเหลือเยอะเต็มตู้อยู่
อืม
ที่กินได้ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ อร่อยค่ะอร่อยจริง มันได้กินผักนะมื้อเย็น
กินผักอืม
มื้อเย็นได้กินผักอย่างเงี้ยตอนเช้าๆว่าโอ้โหคล่องเลย เราชอบเนื้อปลาย่อยง่าย จริงๆพ่อเราทำเมนูอาหารได้หลายเมนูมากเลยนะ แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้หมดเพราะว่า แกทำเยอะมากทุกเช้าก็คือ ผัดเห็ดผัดผักบุ้งไปกินตอนที่ตอนทำงานตอนเช้าอร่อยเวอร์ อืม ต้องใช้มือถึงแซ่บ
อืม
<laughs> ไปจู้ไหม อร่อยอร่อย ใส่หอมสิคำหนึ่ง
อืม
อืม อืม อร่อยมาก อืม
อืม
มันสดสะอาดแล้วพ่อ
อืม ใช้มือดีกว่า
อืม
อืม
คือของที่พ่อทำมันสดมันสะอาดมันเลยมันเหมือนแบบกินไม่คิดอ่ะ
อืมใช่
กินได้สะอาดกินได้สะอาดใจสบายใจด้วย
อืมนะมัน
ทำขายไหม
อืมโอ้
ขายชุดละพัน
ยไม่ต้องหรอก
จองคิวหนึ่งปีได้กินหนึ่งครั้ง
เอาไว้ให้ลูกกินก็พอละไม่กิน
<laughs> ถ้าลูกกินก็ไม่ไม่หวาดไม่ไหวแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีเวลาแล้ว
เห็นไหมพวกนี้เนี่ยโอ้โหอร่อยเลยค่ะ
กินง่ายอ่ะ
อืม
หนูชอบกินเป็นคำ
มีตั้งแต่ไอ้เนี่ย พืชสมุนไพรนั้นเลย
อืม สมุนไพรของแท้
ไข่อย่างเงี้ย ข่าอย่างเงี้ยขิงอย่างเงี้ย
อืม
หอมอย่างเงี้ยมะม่วงอะไรเนี่ย
อืมดีงาม
อืมมันคลุกๆแล้วเป็นหนึ่งยำเลย อือ
อร่อยใช่ปะเนี่ยน้ำจิ้มพ่อเด็ดมาก
อืมเหมือนยำ
เด็ดไม่ไหว มันใช่น้ำจิ้มอันเนี้ยจริงๆพ่อทำเป็นน้ำจิ้มราดยำก็ได้นะ
อืม
เออ ไปกินยำวันไหนวะเมื่อวันเมื่อวานหรือเมื่อวันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์ เท่าไหร่นะพ่อ ไอยำหมูยออะ
ร้อยห้าสิบนิดเดียว
ร้อยห้าสิบบาทได้น้อยหนึ่ง โอ เอ็ม จี คือแพงมากเราไม่ใช่กินที่ร้านที่แบบนี่นี่ด้วยนะ ไม่ใช่ร้านที่แบบไอ้ฮารุฮารานะแบบข้างทางเลยแล้วเจอราคานี้ไปแอบตกใจ แต่ถามว่าราคาได้ไหมก็ก็ได้อยู่นะแต่ทางเรารู้สึกมันติดเค็มไปหน่อยนึง